วันนี้มันวันหยุดฉันนะฉันจะนอน
พูดอะไรระวังปากหน่อยนะ ตบแม่ง
ฉันคนเดียวเนี่ยหาเลี้ยงปากท้อง 4-5 คนเนี่ยฉันชักจะไม่ไหวแล้วนะแม่
อยากไปไหนก็ไปเลยไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีกเลยนะ
งั้นอันเนี้ย ผมขอนะแม่
เอ้าแบงค์ทำไมทำแบบนั้นนะลูกของแม่นะ ปิน ยายปิน ทำไมสายป่านนี้ยังไม่ตื่นอีกนะจะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนเนี่ยฮะ หูตึงหรือไง
โอ้ยแม่อะไรเนี่ย วันนี้มันวันหยุดฉันนะฉันจะนอน
วันหยุดแกแล้วแม่ไม่ต้องกินข้าวหรือไงออกไปซื้อข้าวให้แม่เลยไป
แม่ แล้วไอ้แบงก์กับไอ้เจอ่ะแม่ไม่ไปใช้มันอ่ะ งานมันก็ไม่ได้ทำนอนตื่นสายทุกวัน
น้องมันนอนดึกมันก็ต้องตื่นสายถูกเปล่า
แม่ ฉันทำงานจันทร์ถึงเสาร์นะฉันหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวอ่ะ ฉันจะนอนตื่นสายแค่นี้แม่จะชักตายหรือไง
อีนี่กูเป็นแม่มึงแช่งกูเลยปิน
แล้วมันจิกไหมล่ะแม่ไอ้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่เนี่ย แม่คิดจะใช้มันบ้างไหม แม่ไปไหนก็ไปเลยไป เดี๋ยวฉันสั่งข้าวให้
อีลูกกตัญญู น้อยกูเป็นแม่มึงนะปิน สักวันเถอะเวรกรรมจะตามมึงทัน อีลูกเวร
เออแม่ เดี๋ยวกินเสร็จอะแม่โอนตังค์ให้เจหน่อยนะ จะมีนัดกับเพื่อนอะ
เออปิ่นค่าใช้จ่ายเดือนนี้หนูยังไม่โอนให้แม่เลยนะ
แม่เงินเดือนยังไม่ออกอ่ะ ถ้าออกเนี่ยเดี๋ยวฉันจะรีบโอนให้เลยแล้วกันนะ แม่ไม่ต้องมาทวงหรอก นี่พวกแกสองคนเนี่ย ไม่คิดจะไปหางานทำบ้างเลยหรือไง โตเป็นควายแล้ว แบมือขอเงินแม่อยู่ได้ ไม่อายชาวบ้านเขาหรือไง
พูดอะไรระวังปากหน่อยนะ ตบแม่ง
หรือมันไม่จริงอ่ะ แกก็นะอีกคน ขอเงินแม่ไปวันๆไม่คิดจะไปหางานทำ แม่ เงินที่ฉันให้แม่เนี่ย แม่ก็หัดเก็บไว้ใช้บ้างนะ ไม่ใช่มีเท่าไหร่แม่ก็ให้มันหมดอะ ถ้าไม่มีฉันขึ้นมาเนี่ยจะอยู่กันยังไง ฉันคนเดียวเนี่ยหาเลี้ยงปากท้อง 4-5 คนเนี่ยฉันชักจะไม่ไหวแล้วนะแม่ แม่คิดเอาเองแล้วกันนะ
ฉันมีวิธีของฉันแล้วกันแกอย่ามาทำเป็นทวง ฉันเลี้ยงแกมาก็บทไม่น้อยหรอก
กินข้าว
เออแม่ ขอตังค์ซื้อคอมหน่อยดิ คอมเก่ามันพังแล้วอะ
แกสองคนก็เหมือนกัน เมื่อไหร่จะหางานหาการทำเหมือนพี่เขาลูก แม่แก่แล้วนะ เงินที่เก็บไว้อะก็ต้องใช้ยามฉุกเฉินนะลูก
แม่จะพูดมากเพื่ออะไรเนี่ย จะให้ก็ให้ ไม่ให้ก็ไม่ต้องพูดแบบนี้
แม่จะอิ่มแล้วนะ เดี๋ยวลืมโอนเงินให้ด้วยอ่ะ ไปแล้ว
เดี๋ยวแม่โอนให้
แม่ แม่ทำแบบนี้ได้ยังไงอะ แม่ไปยืมเงินใครก็ไม่รู้แล้วให้เขาไปทวงฉันที่บริษัทได้ยังไง
ก็ฉันขอแกแล้วแกไม่ให้ฉันก็ต้องใช้วิธีนี้
แม่ ฉันให้เงินแม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ นี่แม่อย่าบอกนะว่าแม่ใช้หมดแล้วอะ ฉันขอพูดอะไรหน่อยเถอะแม่ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้านเนี่ยฉันเป็นคนจ่ายทั้งหมด ฉันให้แม่เดือนละ10,000เนี่ยมันไม่พอใช่ไหม
หมื่นเดียวมันจะพอใช้อะไรปิ่น
แม่ฉันไม่ได้มีเงินมากมายนะ ถ้าแม่ยังทำตัวแบบนี้อีกอะ ฉันจะไปอยู่ข้างนอกฉันไม่อยู่แล้วบ้านหลังเนี้ย
นี่ คำพูดคำจาน่ะฉันเป็นแม่แกนะปิ่น อย่าไปไหนก็ไปเลยปะ ชีวิตฉัน ฉันจัดการเองได้
นี่แม่พูดเองนะ อย่าหาว่าฉันใจร้ายแล้วกัน
เออฉันพูดเอง อยากไปไหนก็ไปเลยไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีกเลยนะ
ฉันไปแน่ แม่ไม่ต้องมาไล่หรอก
ไอ้ปิ่นมึงอยากไปไหนมึงก็ไปมึงใส่หัวไปมึงจะกลับมาอีกนะ อีลูกเวร
แม่ แม่ แม่วันนี้มีอะไรกินบ้างอ่ะเจะหิวแล้ว
ไม่มีอะไรกินเลยลูกเจไปตลาดให้แม่หน่อยสิ อ่ะตัง
โหไม่เอาอ่ะแม่ แล้วพี่ปิ่นน่ะให้พี่ปิ่นไปซื้อดิ
พี่แกไม่อยู่ที่นี่แล้วลูกเขาไปอยู่ที่อื่นแล้ว
งั้นพี่แบงค์กลับมาให้พี่แบงค์ไปซื้อแล้วกัน เจไม่ไปหรอกเจไปรอข้างบนนะ
อ้าวแบงค์มาพอดีเลย หิวไหมลูก ไปซื้อกับข้าวตลาดให้แม่หน่อยปะ
ไม่ว่างอะแม่ แม่ ขอ20,000ดิ
ฮะ20,000แม่ไม่มีให้หรอกแบงค์ เงินตั้ง20,000แม่จะไปมาจากไหน
แม่ก็ไปขอพี่ปิ่นมันดิ เร็วๆรีบ
พี่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วลูก เขาไปอยู่ข้างนอก เขาไม่กลับมาหาพวกเราอีกแล้ว
งั้นอันเนี้ย ผมขอนะแม่
เอ้าแบงค์แบงค์ทำไมทำแบบนั้นนะลูกของแม่นะ แบงค์